เติมแล้วพี่ ลองทำงาน
มาเติมฝั่งนี้พี่เติม
เจ๊ โรยเกลือได้ดิโรยเกลือได้
มันขึ้นนี่มันขึ้นนี่แล้ว
จะก้มอย่างนี้หลายเนี่ยเห็นไหมนี่กระดูกส่วนแล้วนี่
ให้ตีลังกาทำนี่
ก็นั่งทำว่า
โอ
ไงเอาเก้าอี้มา
้
เอาเก้าอี้มา
นั่งเออทำพร้อมหน่อยดิถ่ายเชฟ
เออมันดูแบบ
แป๊บหนึ่ง
เออ
ฝังเอง
เอา อะไรนี่ของผมไหมใช่ไหมนี่
เป็นห่วงสุขภาพแก เดี๋ยวมันจะใช้งานไม่ได้นานนั่ง
ระวังหงายหลังเอวเอวทรงเอวเสียมาทำไง
เออกล้องจับอยู่ นั่งแล้วก่อนเป็นพร้อม
เราซอยปุ๊บมันซอยไม่สุดไง
คนง่ายหลัง
มันจะแบบว่าเอวมันโยกไม่สุดไง
เมื่อคืนดับเพลงไงคนตายเกลื่อนเลย
ใครตาย
นู่นเดฟังนู่นเด
ใช่เนี่ย
เออ นอนตายเกลื่อนเลยไปดับยังไงล่ะ
โอ้คนดับยังเมื่อยเลยอ่ะ
นอนอ้าปากเลยบางคนตายอืดเลยอ่ะ
แค่นี้
เออ
ไม่ตายแปลกกันจังวะ
ตายน่าเกลียดอ่ะ
นี่
เออไปดูอ่ะ
ตายไม่เน่ากันแล้วอ่ะ ไหนไปดูมันตายเพื่อนตายไม่เน่าเลยวะ
<laughs>
พวกเราแคมป์เถื่อนวันนี้ก็ วันนี้กิจกรรมบรรยากาศน่าจะดีน่าจะมีปีนผา
กิจกรรม นี
ปีนผาเล่น่น้ำหน่อย
เอเวนเจอร์หน่อยเนาะวันนี้ลุยๆหน่อย
ใช่ครับ ลุยๆหน่อย
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมวนกรุ๊ปบอ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูศพก่อนเพิ่งตายพากันเน่าหมดแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังทำบันไดลิงลงไป ข้างล่างนะครับ เอามาช่วยเขาทำอ่ะ
นั่งทำคนเดียวเลยดีแล้ว
อืม
มั่วมันมัดไม่เหมือนกันนะแม่งก็มั่วอีกจากจากจากกลายเป็นบันไดลิงจะได้มีคนไปเคาะเราก็เรียกมากินข้าวอีก
อะไรก็คือคือคนไปเคาะให้เรียกมากินข้าวเนี่ย
ไปเคาะในกล่องสี่เหลี่ยมเรียกออกมากินใครแม่งจะลุกออกมากินได้แม่งตะปูก็ตอกไว้บนฝา
ปากไม่ดีอีกแล้วด้วยปากไม่ดีอีกแล้วเนี่ย ปากไม่สิริมงคลอีกแล้ว
ปากหมาปากหมาแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ได้ไปคุยกับลากมะม่วง
ไม่ไม่ไปจุฬา
อืมไงเราก็ แต่ว่าต้องมัดเป็นปมก่อน
ใช่ไม่งั้นมันจะไอ้นี่
อืมนี่ตรงนี้ศูนย์นี่นี่ใช่ไหม
มันไม่เหมือนกันกับฝั่งนู้นเปล่า
ใช่ไหม
อ๋อ นี่ นี่นะเป็นเป็นลูกอ่ะ ตะโคป่า ตะโคป่านะแต่ว่าหวากว่าตะโคบ้านี่นี่
มาดูต้นไม้
อันนี้ต้นมันหรือเปล่าใช่ต้นมันไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ใช่ ใช่เลย
<laughs> ใช่นี่วะ
ต้นนี้เลยครับ
กูว่ากูไปเก็บมาจากต้นนู่นนะไอ้เหี้ย
เหมือนกัน
เหมือนกันอ๋อ
อันนี้มันยังไม่โตครับ
อ๋อ
นี่
ดูเสน่ห์มันดูเสน่ห์มัน
เป็นไง
สวยสวยจริง
มันอยู่กันเป็นกลุ่มกอนะ นี่
อืมแต่จริงๆมันเป็นต้นเดี่ยวนะ
หลักฐานเต็มๆเลยนี่เขาจับเขาจับผมคนเดียวเลยดิ
เขาไม่ได้ปลูกหรอกมั้งรู้อ่ะ
โอ้โห
มันเกิดเอง
เกิดเอง
โอเคพี่เขาไม่ได้ปลูกเนาะ
ธรรมชาติ อืมน่าจะเป็นธรรมชาติ
อันนี้เป็นต้นอะไรนะพี่
ไม่รู้จักเหมือนกัน เราตั้งชื่อมันเลยไหม
ตะโขป่านะ
ไม่บอกขายเลยเนี่ย
เอาใช่ไหม
เอาเป็นชื่อต้นไหนแป๊ดแล้วกัน
อ่าต้น
ตัวไอ้เป็ดเออ
ต้นสเปะนะฮะสเปะสเปะมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มกออย่างเงี้ยครับไอ้ต้นกระเดยจากแอฟริกา มาส่งเครื่องบินมานะบินบินบินเครื่องบินตกในรูหีนะ โอ้ฟ้า เขาบางคนก็เรียกว่าพระศิวะโสมหานะ โอ้ทำผมระแวงเลยพี่จะของเขาจะมาเอาคืนไหม นี่นะทุกคน โอ้ยมาก จะได้มาสองต้นเลย บอนไซด้วยเนี่ย
ในพรานในพรานในพรานอันนี้ร่องรอยอะไร
ตีนตีนหมี
อันนี้ร่องรอยอะไรอะไร
รอยตีนหมีดิ
ไม่ไม่ใช่เลย
อันนี้อันนี้
อันนี้กระทิงป่านะ กระทิงป่าตีขี้มันจะใหญ่หน่อย วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วดิเสือชีต้าสู้ไม่ได้เลยนะ
อันนี้อันนี้รอยกระทิง
กระทิงป่า
วิ่งเร็วขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยฮะ
เสือชีต้าสู้ไม่ได้เลย
โอ้ตัวเล็กเท่าแมวฮะ
แต่รอยตีนแม่งอย่างใหญ่เลยนะตัวเล็กเท่าแมวเนี่ย
มั่วอย่างเดียวเลย มั่วยาว
ไม่ได้มีสาระอะไรเลย
ไม่มีสาระมั่วยาวอย่างเดียว
ตรงนี้ รายการเราไม่มีสาระ
มี
ถ้ามีอยากได้สาระไปไล่ช่องอื่นครับ
ดูเพื่อผ่อนคลายไง
เออ
แต่ผมรู้สึกว่าผมจะเป็นคนรักธรรมชาติมากเลยนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต่อไปนี่ อันนี้ มันจะมี ใครพวกไอ้ชนเผ่าอะไรเขาอยู่นั่นหรือเปล่า
โรฮิงญา
เออมีพวกโรฮิงญาอยู่หรือเปล่า
อันนี้โรฮิงญาเลย
ซุ่มของ
โรฮิงญา
ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันมา
ไม่ผมอยู่ข้างบ้านหมู่บ้านอยู่ข้างล่างฮะ
พี่ชาย อ๋อ
พี่ชายพี่ชาย
อ๋อหมู่บ้านใกล้ๆกัน
อ่า ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อ
อันนี้เรานักท่องเที่ยวไง
นักท่องเที่ยวนี่
อันนี้โรโรฮิงญาเขาเขาเขามาครับ
อ๋อ อันนี้ไกด์นำทางนี่อันนี้
อันนี้
ลูกหาบ
เขาเขาเขามาจ้างผมเป็นนายพรานนำ
ครับครับ
อันนี้ลูกหาบ
นำทางฮะ
อันนี้ในพานและลูกหาบครับนี่
เหมือนลูกหาบแล้วพี่ไม่ใช่นายหาบนายพรานเลยนะ
เดี๋ยวไปหาพี่ชายเขาอยู่ข้างในนะ
เออพี่ชายฮะ
หรือเปล่าวะดูดิไปดูอารมณ์เขาดิ
อ่าพี่พี่ชายนี่จะเป็นแบบเหมือนโยคีเป็นเป็นไอ เขาเรียกเขาเรียกอะไรผู้ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน เออ เรียก โอ้บางทีมันคิดค่ะไอไอทำเนียงไม่ออกไงพี่
เพราะ เข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แกหายหายป่วยเลย
เอาเอาไปสัมภาษณ์เขาหน่อย
เข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์พูดชัดเลย
ไปไปหาพี่ชายเขา
เข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หายป่วยเลยนะครับตอนนี้
เอาเอาเดี๋ยวเอาไอ้โก้นะ
บูยา อืม อืม
คุณพร้อมก่อรูปหล่อพร้อมยัง
นี่
เฮ้ย น่าสนนะนี่
อืมน่าสนเอง
นี่ เล่นได้นะ
รางวัลอะไร
เล่นได้นะ
ขอดูรางวัลหน่อยวะ
ไหนหาเหรียญก่อน
โคคาโคล่า
บาทหนึ่ง น่าจะได้นะ
แต่นี่บาทหนึ่งนี่
เพราะสมัยเด็กบาทเดียวเองถ้าถ้าลูกใหญ่มันห้าบาท
นี่มันรุ่นรุ่นรุ่นเด็กเลยใช่ไหม
เฮ้ย นั่น มาแล้วครับ
จัง
โบเบ๋ โบเบ๋ โบเบ๋เลยอ่ะ
โอ้ รอฟันเลยวะ
เออว่ะ ไอ้หัว โอ้โหโคตรเสี่ยงเลย
เสียงอะไรเสียงมดกัดนะ
เสี่ยงมดนะดิ
ไอเสียงตกไปเท่าไหร่ใช่ไหม
เออ ตกแค่เจ็บมดกัดแม่งแสบ
<laughs> นี่ ระวังนะพี่
โอ้ลองชิมหน่อย
มันจะฝาดฝาดน้อยร้อยผมกินแล้วเออร้อย
ไม่ใช่เวลาถ้ามดมันเข้าหัวมันจะหา
มด มดมันแย่งกินไง
มดมันเข้าหัวแล้วมันหาทางออกไม่ได้
เฮ้ยนี่หน่วยใหญ่เท่วะ
<laughs> หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
ขอหน่อย
อืม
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 ไม่ไม่หน่วยใหญ่อยู่
ปู่เป็นไง
อืมเจ้าคุณปู่เดี๋ยวไอ้คุณหลานได้ไปดูแล้วเมื่อคืนนอนทั้งคืนเบื่ออะ
เจ้าปู่
มาดูเจ้าคุณปู่บ้างอยู่เมื่อเช้านี่ผมมาลองขี่แล้ว นะเดี๋ยวผมจะลองขี่ให้ดูอีกรอบ
เออเอาเอา
โอ้ หาต้องเอาขาข้ามเกียร์หน่อยนะ นี่
ถึงนี่สามแยกตรงนี้เออ
ยังไม่ถึง สามแยกตรงนี้ก่อน
อ่าสามแยกตรงนี้
ที่ผมเตลิดน่ะ
เออ
ตรงรีสอร์ทอะตรงที่ข้ามทุ่งนามาน่ะ
ที่นี่พี่จะเปิดอะไรนะที่พี่เล่าให้ผมฟังอ่ะ
เออโครงการโครงการอ่ะ
โฮมสเตย์ ก็ว่าอยู่แต่มันยังไม่พร้อม
อืมแต่เราวางโครงการไว้แล้วใช่ไหมพี่กำลังจะทำโฮมโฮม
ใช่ มันยังไม่ open
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์ตรงนี้เออ
เอ อ
มันก็ต้องมีค่าค่าบำรุง
พี่น้อง biker อะไรเงี้ย
ค่าบำรุงรักษา
อืม
อืมต้องมีคนดูแลด้วยใช่
ก็ตีไว้แล้วแบบว่าสักสามร้อยอย่างเงี้ย สามร้อยคือหนึ่งคืน
สามร้อยต่อหัว
หนึ่งคืนต่อหัวสามร้อยต่อหัว
อืม ก็
ถูกกว่าโรงแรมแน่นอน
สักประมาณสิบยี่สิบคนสิบคน
เรื่องอาหารล่ะ
อาหารก็ต้องทำเองสิครับ
อ๋อให้เขาเตรียมมาเอง
ใช่ครับจะเตรียมมาเองหรือจะให้ซื้อให้ก็ได้ครับ
อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเราออกไปซื้อให้
ใช่ครับผม
อืม
คุณมาแต่ตัวกับเงินหรือพวกเต็นท์อะไรมาหน่อยก็ได้
ใช่เหมือนพวกผมเนี่ยพวกผมมาเที่ยวหลุมหิน
อ่า นี่ ผมมาอย่างนี้
มาเที่ยวหลุมหินก็ นี่เลยตอนกลางวันร้อนก็แวะกันมาเข้ามานี่เลยมาพัก
ใช่
มีแอร์เย็นๆฉ่ำๆน้ำเย็นๆ <laughs>
เพื่อ เพื่อเบื่อ feel โรงแรม ใช่
อืม ลองดู feel ป่าเดี๋ยวจะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอก
ครับ
เข้านางรองเนี่ย ง่ายกว่าไม่ต้องไปแยกในเมืองแล้ว
อืม
อืม
คือไปได้หลายอำเภอ
รถไม่ค่อยติดแต่ไม่ได้ผ่านสนาม
มีฝั่งคูเมืองคูเมืองคูเมืองแล้วก็ออกวงเวียนช้างแป๊บเดียว
ใช่แล้วตรงนี้แถวเนี้ยแม่งป่า
ใช่
ครับ
ไปสนามก็
ป่าเลย
นิดเดียวใกล้
อืม
สนามก็ใกล้ตรงนี้
แล้วตรงนี้ไอ้ตรงเขากระโดงมันเป็นป่าสงวนใช่ไหมที่เมื่อกี้
อุทยาน
ใช่ป่าสงวนเป็นเขตของไอ้นี่
อุทยาน
อุทยานแห่ง
มันอยู่ฝั่งไหนชี้ชี้ชี้ดู
ใช่ กรมป่าไม้
อยู่ฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้น
ใช่
อยู่หน้าอบจ
แน่ใจว่าที่ถูกที่หรือเปล่า
เออถูก
โอ้
อยู่ข้างเขากระโดงอะไร
อืม
หลังเขากระโดงตรงค่ายลูกเสือน่ะ
มันเป็นกรมป่าไม้กรมป่าไม้ก็อยู่ตรงนั้นใช่
อ่าเมื่อกี้มาก็คนเก็บเห็ดแบบเพียบเลย
ตรง ค่ายลูกเสือน่ะ
อู้คนเก็บเห็ดเยอะเลยแบบ ต่อแถวยาวเลยรถน่ะข้างทางอ่ะ ตอนขี่มา
บางคนมาจากต่างอำเภอเลยนะ
อืม
ขนมันมา
แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์มาก
มันตอนนี้มันจะมีแบบเห็ดไอ้นี่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดมันปู
ๆอืม
แล้วก็พวกเห็ดโคน
มีเห็ดกินแล้วแบบทิปไหมทิป
เห็ดเผาะก็มีนะ
เห็ดที่มันมันจะเป็น shop มันมันจะเป็น shop
<laughs> เออ
มันเกิดใน shop
เออ
ไอเห็ดดินน่ะเห็ดเผาะเห็ดก้อนกลมๆอ่ะเห็ดเผาะ
กินรูปล่องอ่ะกินรูปล่องอ่ะ
เออ
แต่แต่ช่วงนี้ไม่ใช่
ยังยังไม่ถึง
มันจะมาพร้อมมันปู
พนักงานหรือว่าคนขับเอาให้แน่
พนักงานขับรถไง
อืม อืมไม่ใช่นี่เขาไม่เรียกพนักงานเขาเจ้าหน้าที่
แพทย์เรือ
อืม
รู้จากแพทย์เรือ
เออ
ชื่อพรไง เป็นผู้หญิงไงแม่งั้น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 ไอ้กะลันตรงยอยักษ์ไม่เป็นหัวใจหรอก
อืมงั้นแกก็ต้องไปนอนบ้านพรบ้างแล้วอ่ะ ใช่ไหม
พรจ้าพ
พร
ร
สะพอนหรือเปล่า
สะพรหรือเปล่า
เฮ้ย
สะพรทุบตึกหรือเปล่า ถึงเวลายามเย็นเห็นลมลมตก ถึงเวลาพรุ่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วกลับบ้าน ก็ขอบคุณ นี่ด้วยครับ
สถานที่
สถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับเรามีแอร์เย็นๆฉ่ำๆให้เรา
บริการขนส่ง
ก็จะเปิดเป็นโฮมสเตย์เป็นอันนี้ ค่อย มาติดตามกันแล้วกัน เดี๋ยวจะเปิดวันไหนเดี๋ยวบอกครับ ก็ฝากช่องด้วย K N K Custom
และ
Channel จะติดต่องานก็
แคมป์เถื่อน
Facebook แฟนเพจนะครับ K N K Custom แล้วก็มีรายการแคมป์เถื่อนที่นี่รถบัสนี่แหละสามคันเนี่ย